หลานน้อยหลาย ยายแล้วเอาหลานมาเฝ้า นะครับ ก็คงจะสมควรแก่เวลานะครับ ขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ เพื่อที่เกล้ากระผมจะได้เป็นต้นเสียงในการนำพาทำวัตรสวดมนต์นะครับ ตั้งจิตนอบน้อมพร้อมเพรียงกราบ กราบ กราบ โย โส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ สวากขาโต เยนะ ภะคะวะตา ธัมโม สุปะฏิปันโน ยัสสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ตัมมะยัง ภะคะวัน
ตัง สะธัมมัง สะสังฆัง อิเมหิ สักกาเรหิ ยะถาระหัง อาโรปิเตหิ อภิปูชยามะ
สาธุโน ภันเต ภะคะวา สุจิราปะรินิพพุโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเม สักกาเร ทุกขะตาปันนาการะภูเต ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์
ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง
ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระ
ผู้มีพระภาคเจ้า
ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบ น สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระ
ผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมัง นะมัสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม